มาครับ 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 ลาบป๋าดุกแฮมคืนครับผม ป๋าดุกแฮมคืนก็คือป๋าดุกค้างคืนนะครับ แต่ว่าบ่าแลงบ่ได้ลาบกำฮ้ายเนาะ เมา <laughs> ลาบใส่บะเขือแจ้แล้วก็ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วนี่ใส่หลายๆ ลำดีเนาะ ก่อนอื่นก็เอาบะเขือแจ้ลงไปจี่ก่อนนะครับ จี่หื้อมันหอมมันไหม้ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปแกะเปลือกดำๆ มันออกเนาะ หม้อขาง ใส่น้ำมันพืชตั้งลงไป หอมเตียมต๋ำ เอาใส่ลงไปเจียวก่อนครับ เริ่มเหลืองละ ตักพักไว้เลย จากนั้นก็มีพริกลาบครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ 250 กรัม 80 บาท ค่าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทครับ ใส่ลาบใส่ซาใส่ลู่บ้านเฮาอย่างคือ สนใจสั่งซื้อ ตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยนะครับ บ่ถ้ามีเมินเนาะ เดี๋ยวมันจะขมครับผม ผมพักไว้ในถ้วยรอไว้ก่อนเนอะ หม้อขางแก่นเก่า เติมน้ำเปล่าลงไป จะไคร้ครับ เพิ่มความหอมใส่ลงไปเลย ผมก็จะเยียะของดีนะครับ บะเขือแจ้ บะเขือส้ม แจ้น้ำป๋า สูตรสลาบอยครับ เอาไว้กับลาบป๋าเนาะ นี่บะเขือแจ้ครับผม ซอยไว้ก่อน บะเขือส้มครับ พริกแด พริกขี้หนูเนาะ เอามาซอยเหมือนกั๋นครับนี่ แล้วก็จะไคร้ครับผม ซอยใส่ไปเนาะ บีบส้มมะนาวใส่เหียน้อย แล้วก็น้ำป๋าครับผม แค่นี้กับลาบกับซาได้หมดครับนี่ สูตรสลาบอย รับรองได้ว่าคึขนาด ผมติดใจ๋เลยเนาะ จากนั้นก็จัดก๋านกับป๋ากั๋นต่อเนาะ หัวป๋านี่เดี๋ยวเอาไปต้มเป๋นน้ำซุปครับ หลายคนหลายท่านเปิ้นลอกหนังออกนะ แต่ว่าสูตรของผมบ่ลอกนะครับเนอะ ถ้าลอกนี่ภรรยาด่าเลยครับเนาะ <laughs> ภรรยามักหนังป๋าครับ ต้องใส่เอาลงไปลาบตวยเนาะครับเนาะ ใผจะเอาออกก็ได้นะ แล้วแต่ท่านเลยครับเนาะ น้ำตี้เฮาต้มไว้ก็เดือดโบ๊ะโบ๊ะเนาะ หัวป๋า กระดูกป๋า ก้างป๋านะครับ ใส่ลงไปต้มเลย ป๋าตั๋วเดียว ยังมามีสองหัว กรึ๊ด แกะหื้อลูกกิ๋นไปนึ่งตั๋วนะครับเนาะ หัวมันนี่ก็เอามาต้มครับ ต้มไปสักกำ เดี๋ยวปลดออกแล้วก็เอาไว้เป๋นน้ำซุปเนาะ แล้วก็เอาไว้เป๋นน้ำก๋นลาบด้วยครับ มา เอามา ก่อนจะไปลาบ ขอสุมาเขียงเหียจักกรูเนาะ กรู สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงเนี่ย ผมจะซอยจะไคร้ใส่ลงไปลาบด้วยนะฮะ บะเขือแจ้เผา ตี้แกะเปลือกดำๆ ออกเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวใส่ลงไปลาบเลยเนาะ ต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่ เดี๋ยวซอยใส่ลงไปเลยครับ สะระแหน่หรือว่าบ้านเฮาฮ้องว่าหอมด่วนเนาะ เด็ดเป๋นใบใส่ไปเลย หอมนี่นะครับเนาะ เริ่มก๊นกั๋นเลยบ่ น้ำต้มหัวป๋าใส่ลงไปก่อนนะ พริกลาบตี้เฮามีไว้ใส่ลงไปเลย ระยะผมบ่มักเผ็ด ผมจะบ่ใส่นักเตื้อนะครับเน้อ เกลือนิดหน่อย ชูรสเหียน้อย จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ แต่ผมมักใส่ข้าวคั่วหลายๆ นะครับเนอะ เหนียวดีนะครับเนาะ เหมาะเนาะ ต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่ หอมด่วนตี้เฮาซอยไว้ ใส่ลงไปเลย ก๊นหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ เป๋นอันเสร็จพิธี ตักเสิร์ฟได้เลยครับ มาครับ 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 มาจิมลาบปลาดุกแฮมคืน สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ มา เอา มะเขือแจ้ดองน้ำป๋าเนาะ กับยอดกอกด้วยครับผม